รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำส่วนราชการออกรับฟังปัญหาความเดือดร้อนในอำเภอด่านมะขามเตี้ย พร้อมลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและมอบสิ่งของแก้จนโมบาย ให้กับครอบครัวที่ต้องได้รับการช่วยเหลือ ที่ที่ว่าการอำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี นายชำนาญชื่นตา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนครั้งที่ 6 ประจำปี 2565 พร้อมด้วยนายสมเกียรติวรเพียร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขต 2 พันเอกบรรเจิดจันทร์ส่งเสริม รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรี ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วม โดยมีนายสมบูรณ์แผนสมบูรณ์ นายอำเภอด่านมะขามเตี้ย หัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนในท้องที่ ให้การต้อนรับ พร้อมรายงานสภาพปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการในพื้นที่ จังหวัดกาญจนบุรี โดยที่ทำการปกครองจังหวัดกาญจนบุรีได้ออกหน่วยจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนครั้งที่ 6 ประจำปี 2565 เพื่อรับทราบปัญหาและอุปสรรคในพื้นที่ และให้ส่วนราชการได้ชี้แจงประเด็นปัญหาความต้องการของประชาชน และแนวทางการแก้ไขปัญหา รวมถึงการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของหน่วยงานต่างๆที่จัดขึ้น เพื่อให้ผู้นำชุมชนเป็นประชาสัมพันธ์กับประชาชนให้เกิดการรับรู้ พร้อมนำสิ่งของอุปโภคบริโภค ไปมอบให้กับประชาชนผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่สำหรับในพื้นที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยมีสภาพปัญหาที่ต้องการขอรับการช่วยเหลือได้แก่ การแก้ไขปัญหาไฟฟ้าตกเป็นประจำ การขยายเขตไฟฟ้า ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก การขอโครงการเจาะบ่อบาดาล และปัญหาเส้นทางการคมนาคมที่มีความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ชี้แจงและแจ้งแนวทางแก้ไขปัญหาต่อไป จากนั้นได้แบ่งส่วนราชการออกเป็น 11 คณะ ลงพื้นที่มอบสิ่งของเยี่ยมเยียนและให้การช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายได้แก่ ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการและกลุ่มเป้าหมายที่ตกเกณฑ์ รวมจำนวน 35 ครัวเรือน ซึ่งเป็นไปตามนโยบายการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของรัฐบาล โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี โดยคณะของนายชำนาญชื่นตารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่นำถุงยังชีพและเงินช่วยเหลือจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี และสิ่งของอุปโภคบริโภค จากหน่วยงานต่างๆ ไปมอบให้กับกลุ่มเป้าหมายที่ตกเกณฑ์ตามข้อมูล TPMAP ซึ่งได้ลงพื้นที่จำนวน 3 ครัวเรือนได้แก่ 1. นายบุญช่วยน้อยบรรจงอายุ 86 ปี อาชีพรับจ้างทั่วไป ต้องการซ่อมแซมหลังคาบ้านเนื่องจากผุพังทรุดโทรม 2. นายสุนทรวัชวงศ์อายุ 72 ปี อาชีพรับจ้างทั่วไป ความต้องการในการสร้างบ้านใหม่เนื่องจากสภาพบ้านที่พักอาศัยชั่วคราวไม่มั่นคงและมีภาระหนี้สิน 3. นายอานนท์จันทมาศอายุ 41 ปี ไม่มีอาชีพเป็นผู้ป่วยติดเตียงจากอุบัติเหตุ ซึ่งทางคณะได้สอบถามสภาพความเป็นอยู่ความต้องการในการช่วยเหลือจากภาครัฐ โดยจะมอบหมายให้ท้องถิ่นดำเนินการช่วยเหลือในเบื้องต้นต่อไป
ยังไม่ได้รังวัดก็คนนั้นเขายินยอมมีสัดส่วน ประธานอบจมีงบช่วยอยู่ 40,000 การซ่อมแซมบ้านแต่ว่าขึ้นโครงขึ้นอะไร ที่จริงใช้วิธี
ยังอยู่บ้านสุนทร
โอ้
โอเคครับ
คณะ
ผู้ว่าเป็นคนมอบนะครับ
นายอานนท์จันเกทำอะไรต่างบางทีถ้ามีบัตรไปทำแทนได้ต้องบัตรไปโอเค
มองเห็นไหม
ยืนตรงหน้าต่างไหม
โอเคเก็บไว้เก็บไว้ ไป
ที่ผมเรา เข้าถึงบริการภาครัฐ เป็นสุขภาพใช่ไหม ทีมพี่เลี้ยงต้องตีออกมาว่า